สวัสดีครับ เทสก่อนซ่อมนะครับกับ Rollei 35 ตัวนี้เป็นรหัส 808 และเป็นตัวเยอรมันนะครับ ทีนี้ลูกค้าแจ้งผมมาว่า กล้องไม่ได้ใช้มาประมาณ 13-15 ปี แล้วพอหยิบไปใช้เนี่ย ถ่ายเสร็จเอาภาพไปล้างเนี่ย เอาฟิล์มไปล้างเสร็จไม่ได้ภาพนะครับ ทีนี้ ก็เลยส่งมาหาผม จากนั้นผมก็ จะมา test เบื้องต้นให้ดู จริงๆแล้วผม test ไป ก่อนถ่ายวิดีโอผม test มาแล้วแหละ ตัวม่านมันก็ผมก็เห็นว่ามันเปิดนะครับ ม่าน speed 500 หรือ speed สูงๆเนี่ย ก็เปิดตามปกตินะครับ อย่างเช่นอันนี้ speed 500 ที่ 3.5 นี่ผมแจ้งตามตรงเลยนะ ว่ามันเปิดผมไม่รู้ว่าที่ลูกค้าไปถ่ายแล้วมันไม่ได้ภาพเนี่ย เป็นเพราะอะไร ก็เดี๋ยวจะไล่หาสาเหตุกัน แต่เท่าที่ดูเนี่ย มันก็เปิดนะครับ แล้วจากที่ผม test กับเครื่องวัด speed เนี่ย มันก็ได้ค่าที่ค่อนข้างจะ ตรงนะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่ทำงานก็คือ ตัววัดแสง ผมจะใส่ถ่าน test ให้ดู นี่ครับตัววัดแสงเนี่ยไม่ขยับเลยนะ ผมลองเอาไฟฉายส่อง มันไม่ขยับนะครับ ก็คงต้องตรวจเช็ค ภายในดู คาดว่าน่าจะเป็นสนิมมาแหละ สาเหตุที่มันไม่ทำงานนะ แล้วก็เดี๋ยวต้องไล่เช็คดูว่า ต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของวัดแสงนะ ในส่วนของพวกกลไกอะไรเนี่ย เดี๋ยวจะล้างไปให้ พวกวิวพวกอะไรเนี่ย ถ้ามันเป็นลา ผมจะถอดล้างให้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งสำหรับท่านที่รื้อทำเองนะครับ กรอบภาพของเจ้าตัวเยอรมันเนี่ย ไม่ทนความร้อนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมตอน เสร็จแล้ว หรือไม่ก็ชมตอนรื้อภายในออกมาให้ดูนะครับ